ให้สดใส
สวัสดีครับมื้อนี้
เปลี่ยนใจ
ทีมงานรถแห่สุรัตน์ซาวด์ครับ
เงินก็บ่มี
พากันเปลี่ยนเสียงแหลมใหม่ครับ
ไอจะหาของคำไปขอแต่ง
แถวหลังครับ
พร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอ
แหลม TC ครับ
วันวิวาห์
ครับ
เจอ
ไปผู้เดียวเลยตัวนี้
เช็คระบบครับ
คนไปผู้เดียว
ข้างหน้าก็เปลี่ยน
กำลังที่
ไมค์ยกชุดครับ
ซ่อมดอกเสียงกลางครับดอกหนึงมีปัญหานิดหน่อยครับ
เสียงแหลม
ผมสร้างภาพครับ ขุมพลังเสียงแหลมครับซื้อไม่18เอ้ย8ดอกครับ 8 ดอกครับ8ดอก
ครับ
8ดอกครับ
แหลม นี่นะครับ
ครับ อะ ต่อสายไฟต่อบัญชีแล้วเนี่ยก็ต้องเอาน้ำยามาน้ำเลย
ครับ ครับ
บัญชีต่อสายไฟนะครับน้ำยาน้ำ
เป็นปากลายอะไรครับ ข้างๆปากเดียว ข้างกลางปากคู่ครับ หน้า8ดอกเสียงแหลม กลาง8ดอกครับ
ยังดีสุดยอดแท้ครับ
<laughs> ครับ เขาได้เปิดฝาลังครับ
ดอกเสียงกลางมีปัญหานิดหน่อยครับ
โอ้ ครับพาไปเบิ่งดอกเสียงกลางครับ คานิชนะเลิศพัด <laughs> โอ้ยตายลิ้นพันกัน
ยังดีครับรุ่นนี้ดังดี
มีปนอยู่ดอกหนึ่งครับนี่โอของ RCF ครับ
ฮะ
เงินบ่พอนะครับเลยใส่ดอกเก่าไปก่อนคู่หนึ่ง ครับ เครื่องปั่นไฟครับ ครับ เตรียมออกงานครับมื้ออื่นมีงาน ก็ไหลยาวๆจนฮอด ปีใหม่ เช็คระบบ ให้พร้อมต่อการรับงานนะครับ
วัน เหมือนดวงแก้วเสร็จแล้วก็ต้องผ่านไป ของหญิงชายผู้นั้นละที่เขาหาใจ ทุกวันละจะไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา ไปใส่ละบ่มีไผขาไปใส่บ่มี
ครับ ฝากติดตาม นำแหน่ครับรถแห่สุรัตน์ซาวด์เครื่องในครับ พ้อกันไว้ส่ำนี้ก่อนครับมื้อนี้ ไปต่อดอกก่อนครับ สวัสดีครับ